ได้
ให้พี่นัทช่วยแนะนำหน่อยฮะระหว่างองค์พระการกับองค์พ่อจตุคามรามเทพครับ
องค์จตุคามรามเทพ ที่ผมศึกษามานะครับก็ได้รับฟังมาจากท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ในยุค
ครับ ครับ
2530 ผมเองก็ยังเคยทันท่านกบผ่องผู้เป็นร่างทรงนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ยังทันหลายหลายท่านที่ท่านเสียไปแล้วก็มีปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ก็มีนะครับ
ครับ
ครับ
องค์พระจตุคามรามเทพเนี่ยอดีตเนี่ย ท่านคืออดีตกษัตริย์แห่งเมืองศรีวิชัย
ถูกต้องครับ
นะครับ ก็มีชื่อเลยนะครับชัดเจนเลยว่าท่านชื่อพระเจ้าจันทรภานุ
อืม
จัน
อันนี้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับคราวนี้เรามาได้ยินคำว่าจตุคามกับรามเทพ
ครับ
ครับ
ในตอนที่มีการประทับทรง
ครับ
ครับ
การประทับทรงเริ่มขึ้นช่วงประมาณพ.ศ. 2528 ถึง 29 โดยประมาณ
ครับ
อาจจะมีกลุ่มนครศรีธรรมราช 28 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
นะฮะ28 นะเขามีการประทับทรงกันนะครับ
ครับ